ธรรมมีประเภทละ6อายตนะภายใน6อย่าง คือตา1หู1จมูก1ลิ้น1กาย1ใจ1อายตนะภายนอก6อย่าง รูป1เสียง1กลิ่น1รส1โผฏฐัพพะ1ธรรม1หมวดวิญญาณ6จักขุวิญญาณความรู้สึกอาศัยตา1โสตวิญญาณความรู้สึกอาศัยหู1ฆานวิญญาณความรู้สึกอาศัยจมูก1ชิวหาวิญญาณความรู้สึกอาศัยลิ้น1กายวิญญาณความรู้สึกอาศัยกาย1มโนวิญญาณความรู้สึกอาศัยใจ1หมวดผัสสะ6จักขุสัมผัสความ ถูกต้อง อาศัยตาโสตสัมผัส ความถูกต้องอาศัยหู ฆานสัมผัส ความถูกต้องอาศัยจมูก ชิวหาสัมผัสความถูกต้องอาศัยลิ้น กายสัมผัสความถูกต้องอาศัยกายมโนสัมผัสความถูกต้องอาศัยใจ เวทนา6จักษุสัมผัสสชาเวทนาเวทนาที่เกิด แต่ความถูกต้องอาศัยตา โสตสัมผัสสชาเวทนาเวทนาที่เกิดแต่ความถูกต้องอาศัยหู ฆานสัมผัสสชาเวทนาเวทนา ที่เกิดแต่ความถูกต้องอาศัยจมูก ชิวหาสัมผัสสชาเวทนาเวทนาที่เกิดแต่ ความถูกต้องอาศัยลิ้นกายสัมผัสสชาเวทนาเวทนาที่เกิดแต่ความถูกต้องอาศัยกาย มโนสัมผัสสชาเวทนาเวทนาที่เกิดแต่ความถูกต้องอาศัยใจ หมวดสัญญา6รูปสัญญาสัญญาที่เกิดขึ้นยึดรูปเป็นอารมณ์ สัทธสัญญาสัญญาที่เกิดขึ้นยึดเสียงเป็นอารมณ์ คันธสัญญาสัญญาที่เกิดขึ้นยึดกลิ่นเป็นอารมณ์รสสัญญาสัญญาที่เกิดขึ้นยึดรสเป็นอารมณ์โพธพะสัญญา สัญญาที่เกิดขึ้นยึดโพธพะเป็นอารมณ์ ธรรมสัญญา สัญญาที่เกิดขึ้นยึดธรรมเป็นอารมณ์ สัญเจตนา6รูปสัญเจตนา ความจงใจให้เกิดขึ้นยึดรูปเป็นอารมณ์ สัตตสัญเจตนาความจงใจ ที่เกิดขึ้นยึดเสียงเป็นอารมณ์ คันธสัญเจตนาความจงใจที่เกิดขึ้นยึดกลิ่นเป็นอารมณ์ รส สัญเจตนา ความจงใจที่เกิดขึ้นยึดรสเป็นอารมณ์ โผฏฐัพพสัญเจตนา ความจงใจ ที่เกิดขึ้นยึดโผฏฐัพพะเป็นอารมณ์ ธรรมสัญเจตนา ความจงใจที่เกิดขึ้นยึดธรรมเป็นอารมณ์ หมวดตัณหา รูปตัณหา ตัณหาที่เกิดขึ้นยึดรูปเป็นอารมณ์ สัททตัณหา ตัณหาที่เกิดขึ้นยึดเสียงเป็นอารมณ์ คันธตัณหา ตัณหาที่เกิดขึ้นยึดกลิ่นเป็นอารมณ์ รสตัณหา ตัณหาที่เกิดขึ้นยึดรสเป็นอารมณ์ โผฏฐัพพตัณหา ตัณหาที่เกิดขึ้นยึดโผฏฐัพพะเป็นอารมณ์ ธรรมตัณหา ตัณหาที่เกิดขึ้นยึดธรรมเป็นอารมณ์